เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft ในเออ Minecraft Pocket Edition ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสองสองหนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ท่านผู้ชมนะ วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดหลังจากที่หายไปนานเนาะสำหรับเอาชีวิตรอด Minecraft เวอร์ชันนี้เนาะก็คือ สี่ เดือนที่แล้วแหละหายไปโคตรนานเลย สี่ เดือนที่แล้วอันนี้อยู่ที่ อี พี สี่ท่านผู้ชมนะที่จำที่จำได้เนาะ อี พี สาม เป็น อี พี ล่าสุดที่ผมลงไป สี่ เดือนก่อนนี้ โอ้โหโคตรนานเลยนะก็ซึ่ง part นี้ไม่รู้จะทำอะไรท่านผู้ชมก็ลองมา ผมก็จะมาลงเหมืองดีกว่านะเพราะผมจำได้ว่าที่เราลงไปที่เราไปใน Nether อ่ะเออ Nether หรือว่าเป็นนรกก็แหละ คือเรายังเตรียมตัวยังไม่พร้อมไงยังไม่พร้อมท่านผู้ชมนี่เกาะเหล็กผมก็ใกล้จะพังแล้วด้วยอ่ะอ่ะซึ่งวันนี้เราก็จะลงเหมืองไปหาเพชรหาแร่อะไรมาเติมเต็มนะผมก็จะทำชุดเกราะเพชรแล้วก็เราก็จะไป Nether กันเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นนอกรอบเนาะถ้ามีเวลาก็คือผมจะลงคลิปทุกทุกวันอาทิตย์ท่านผู้ชมนะอ่าเป็นวันอาทิตย์ก็คือวันเสาร์เนี่ยเป็นเวลาพักผม แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยเป็นเวลาที่ผมต้องทำคลิปลงคลิปอะไรประมาณเนี้ยอ่ะก็เข้าใจด้วยเนาะก็ท่านท่านผู้ชมบางคนก็หายเป็นก็หายแบบหายวับเลยอ่ะคนดูผมมาหายวับเลยอ่ะผมไม่ได้ลงคลิปนานนะโอเคอย่าพูดมากดีกว่าเราลงเหมืองดีกว่าเนาะโอเคขอของไปแค่นิดเดียวก็พออ่ะขอของเก็บก่อนนะเออเอาขวานเก็บอ่ะขวานเก็บขอเก็บของแป๊บท่านผู้ชมนะโอเคท่านผู้ชมเตรียมพร้อมนะปะลงเหมืองดีกว่าเออจำไว้แล้วนะว่าเหมืองอยู่ไหนผมจำได้ว่าเหมืองอยู่ไหนว่าเออเหมืองเหมืองที่เหมืองล่าสุดที่ผมลงอ่ะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะเหมืองเหมืองเหมืองนี่หรือเปล่านะเออเดี๋ยวขอไปดูแป๊บนะอาหารก็ลดเร็วด้วยโอเคมาเออนี่ไงเจอแล้วนี่ไงครับอ่าเจอแล้วเจอแล้วโอเคลงได้หรือเปล่าโอเคลงได้ลงได้ลงได้โอ้โห ดูจากสีสีท่าแล้วลงไม่ได้ท่านผู้ชมนะมี sound effect ด้วยโอเคไปก็คือถ้ายังไงผมก็จะให้คุณภูมิมาเล่นด้วยนะเพราะเป็นบางครั้งที่คุณภูมิจะมาเล่นด้วยเป็นบางครั้งที่คุณภูมิจะมาเล่นเป็นเพื่อนกับผมนะท่านผู้ชมนะเอออ่าก็ถ้าเขาว่างผมก็จะชวนเขามาเล่นอะไรประมาณเนี้ยโอเคลอง เอ็ม แอล จี ดิไม่เอา เอ็ม แอล จี ดีกว่าลงไปแบบ soft ๆ safe อ่าลงไปตรงน้ำดีกว่าท่านผู้ชมนะโอเคอ่าถึงตรงนี้ละโอเคผมขอขุดไปทางนี้ดีกว่าเนาะอ่าเอาเจอเหล็กเอาเจอลาวาเอาโอเคโอเคเอาน้ำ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 โอ้ยน้ำน้ำผมก็จะพูดน้อยหน่อยท่านผู้ชมนะเออต้องตั้งใจเล่นท่านผู้ชมตั้งใจเล่นอย่างนั้นท่านผู้ชมนะอ่าโอ้ลาวาลาวาละเจอลาวาบ่อยมากโอเค โอเค ก็วันนี้เป็นวันเกิดผมด้วยท่านผู้ชมนะอ่า <laughs> ก็ไม่มีใครมาฉลองวันเกิดผมเออก็ไม่มีใครมาบอกอะไรนะให้ไป birthday ผมแล้วนะคนดูเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะบอกแค่นั้นแหละ เผื่อมีคนแบบเอ้ยเจอเพชรละนี่ไง เจอง่ายอยู่นะเออพูดไปพูดไปเล่นเจอง่ายอยู่พูดง่ายดู โอเค ก็ จะพูดติดติดขัดๆนะครับเพราะผมเป็นตอนนี้ไม่เจ็บลิ้นมากอ่ะสงสัยน่าจะเป็นร้อนในอ่ะเออเหมือนพี่หาล็อกเกอร์แล้วกู ก็ผมเป็นร้อนในจริงอะตอนเนี้ยเออ พูดแบบ ติดติดขัดๆหน่อยนะเออเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออโอเค ผมอาจจะแบบพูดไม่แบบ พูดไม่สนุกพูดไม่ไม่ให้ความบันเทิงอะไรประมาณนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับก็ผมไม่มีมุกอะไรเล่นเนาะเล่นคนเดียวอ่ะก็ มันเหงาเนาะเออมันเล่นคนเดียวมันเหงาก็ไม่รู้จะคิดมุกอะไรให้เล่นกับเพื่อนเนี่ยมันก็จะแบบไปอีกอย่างหนึ่งนะ อีก feel นึงเลยอ่ะ โอเคโอ เคไป อุ้ยอุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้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 ย โอ้ย โอเคเราได้เพชรมาสี่ก้อนเฮ้ย น้ำน้ำน้ำโอเค ไปขุดหาเพชรต่อโอเค อืมเพชรต้องการเพชร คือต้องการสักประมาณ แบบ เอาแบบเอาแบบ เอาแบบเท่าที่หาได้นะผู้ชมนะเออผมก็จะทำเกาะเพชรอะไรประมาณเนี้ยแต่พวก enchant นี่ไม่รู้จะ enchant อะไรดีเนาะ คือสำหรับ Minecraft มันมีที่ฟาร์มเยอะแยะมากมายนะ ผมก็ต้องไปศึกษามา <laughs> ซึ่งไม่รู้จะมีเวลาไปศึกษาหรือเปล่าโอ้ขนาดเวลาพักยังไม่มีเลยหนึ่งวัน เดี๋ยววันอาทิตย์ก็ลงคลิปด้วยก็ ใครอยากผมแบบให้ผมลงลงคลิปแบบมีแบบมีสีสันอะไรเงี้ยก็ให้กำลังใจผมหน่อยนะครับอ่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะเออ ก็อยากแบบ อยากอยากทำความฝันตัวเองให้แบบ ไปไกลนะเออสำหรับ ช่องผมเนาะ ผมก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆคุณผู้ชมนะจนกว่าผมก็จะ จนกว่าผมแบบ <laughs> จนผมเป็นผู้ใหญ่อะเออเออ จนกว่าแบบทำไปเรื่อยๆอะอ่าก็คือเห็นยูทูบเบอร์ นัก cast เกมหลายพี่ๆหลายคนนะว่าเขาทำเขาก็มีคติประจำใจนะเออบางคนเนี่ยมีคติประจำใจของตัวเองอ่ะแบบเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองเนี่ย ทำช่องต่อไปเนาะเออมีกำลังใจอ่ะคนดูเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยยิ่งให้กำลังใจตัวเองนะยิ่งคนอื่นรอบข้างให้กำลังใจตัวเองนะยิ่งมีกำลังใจคนดูอีก โคตรมีกำลังใจเลยท่านผู้ชมนะเออถ้าอย่างนั้นก็มีอย่างนั้นผมก็แบบดี คือผมขอสักแบบ คลิปหนึ่งก็สักสิบไลค์อะไรประมาณนี้ห้าไลค์ ห้าไลค์ก็ดีใจนะห้าสิบไลค์แล้วผมโคตรดีใจเลยอ่ะเออคนดูแบบเป็นร้อยร้อยคนอ่ะขึ้นไปอ่ะ ผมโคตรดีใจเลยเนาะเออถ้าอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นก็ดีนะ แต่ไม่รู้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเนาะเออ ไม่รู้เหมือนกันนะก็ผมก็ต้องแบบ ทำคลิปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเออ โอเค อ่า ก็ลืมไปนะ เพราะเรามี vein miner นี่หว่า ลืมไปลืมไป โอเค เราขุดหาเพชรแป๊บท่านผู้ชมนะ สันนิษฐานเพชรอยู่แถวๆนี้แหละ เพชรในเวอร์ชันนี้มันก็ไม่ได้หายากเย็นอะไรขนาดนั้นท่านผู้ชมนะ อ่า เอาไปทุบท็อตทำไมเนี่ย โอเค อืม เผื่อเจอเนาะ เผื่อเจอ อืม ไม่เจอแฮะ มันอาจจะอยู่บนสักสองสามบล็อกขึ้นไปหรือเปล่านะอ่ะ เฮ้ย redstone นี่ เออ บ้านก็เยอะนะ แต่เอาไปไว้ดีกว่านะ เก็บไปไว้แบบในกล่องอ่ะ เผื่อจะทำอุปกรณ์อะไรประมาณเนี้ย vein miner ดิ เอา vein miner ไม่ได้ แต่มัน vein miner เพชรได้นะผู้ชมนะ แปลกจังเลย bug หรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะขุดไปเรื่อย pickaxe ผมก็จะพังแล้วตอนเนี้ยพังซะแล้ว เอา เอา เฮ้ย ไม่เหมือนที่อู้ ไม่เหมือนที่อู้กันไว้เลยเนี่ย แม่งพังละ ไม่ไม่ โอเค ครับ เตาเผา อ่า ผมจะเผา pickaxe เผา pickaxe อะไร เผาเหล็ก เออ เหมือนละ ตอนนี้เหมือนละ โอเค ระหว่างเผา ก็สำรวจ อะไรวะ เสียงอะไร เสียงอะไร อ๋อ น้องราม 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 ไม่มีน้องราม โอเค ไป สำรวจไปเรื่อยๆเนาะ อ่า เออ โอเค ดูแบบหน่วงๆนะ มันน่าจะเป็น texture pack ด้วยเนาะ โอเค สวัสดีน้องราม จะว่าไปสลามไว้ทำอะไรเนาะ เจียวมันเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่จำได้ว่าไว้ทำเชือกเนาะ เออ เอาดีกว่า เพราะเรามีเชือกเยอะละ ที่บ้านเราก็มีม้าแล้วด้วย โอเค ไป ลงต่อเหมือนลงต่อ คือ part นี้ไม่มีอะไรท่านผู้ชม ผมก็จะแบบบ่นบ่นไปเรื่อยๆ แล้วก็บ่นไปเรื่อยๆ แล้วก็หาแร่ไปอย่างเงี้ย เออ คือผมเป็นคนที่ชอบบ่นนะ เออ บ่น เป็นบางครั้งที่อยู่คนเดียวมันชอบบ่นเนาะ โอเค ใครทนฟังได้ก็สุดยอดมาก อ่า สำหรับใครที่ทำเป็นยูทูบเบอร์อยู่เนาะ ก็ขอให้แบบไปไป ขอให้ฝันเป็นจริงนะ เออ แบบอะไรประมาณเนี้ย แบบอยากมีคนดูเยอะๆ อะไรประมาณเนี้ย ขอพูดเรื่องเรื่องเดิมเนาะ เออ ประเด็นเดิมเลย โอเค ผมแบบถ้ายังไงผมก็ อืม ถ้าจบโรงเรียนนี้ไปที่ผมเรียนอยู่ศึกษาอยู่เนี่ย ผมอาจจะแบบไม่ได้ไม่ค่อยได้ลงคลิปท่านผู้ชมนะ คือแบบต้องเรียนเนาะ ก็จะเข้าสู่วัยแบบทำงานแล้วยังไงประมาณเนี้ย เออ ถ้าอย่างนั้นก็แบบอาจจะไม่ได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะ เออ ก็พูดไปก่อนนะ เผื่อ เผื่อพูดไปเผื่ออนาคตท่านผู้ชมนะ อ่า ถ้ายังไงผมมีเวลาก็มาลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะ ก็ที่คุณภูมิเขาไม่ได้แบบลงคลิป ไม่ได้ทำคลิปอะไร เขาก็เรียนอยู่ท่านผู้ชมนะ เรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยเนาะ เออ เขาเป็นคนขยันนะ ถึง ถูกจะดูเออเออเออไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ที่ที่เขาไม่ได้ ทำให้ผมบ่อยๆเขาก็ไม่ค่อยโทรศัพท์เขาไม่ค่อยดีท่านผู้ชมนะเขาก็ใช้เครื่อง เขาก็ใช้เครื่องเดิมท่านผู้ชมนะโทรศัพท์เครื่องเดิมเลยอ่ะเออ เครื่องเดิมที่ที่ผม cast เกมกับเขาตอนอยู่แบบ คือตอนอยู่มหนึ่งมสองอะไรเงี้ยนี่ผมอยู่มสามอะเนาะเออ นั่นแหละเขาใช้เครื่องเดิมอะจนแบบจบอะเออจนจบโรงเรียนที่ผมศึกษาอยู่เนี่ย เออ ตอนนี้เขาก็น่าจะแบบหาเงินแบบหาเงินซื้อแบบ ซื้อของนู่นนี่นี่นั่นนะสำหรับโทรศัพท์นี่เขายังไม่ซื้อเนาะ ถ้าเขาซื้อใหม่อะไรประมาณเนี้ยผมก็แบบเออทำคลิปกับเขาแบบ ได้แบบ ตลอดเกือบตลอดเวลาถ้าเขาว่างเนาะเออ โอเค เป็นอย่างก็ดีเนาะก็ไปตดไปไปตด <laughs> ไปตดอะไรไปกดติดตามแบบให้กำลังใจเขาด้วยเนาะเออเขาจะมีกำลังใจในการทำงานอะไรประมาณเนี้ยเออ นั่นนะฮะที่ผมพูดมา โอเค โอเคส่วนที่คนดูมันหายไปไหนหมดไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเออเขาน่าจะแบบว่าเออที่ที่ผมลงคลิปบ่อยๆตอนนั้นอะเฮ้ยเพชรนี่ไงเจอละ ตอนที่ผมลงคลิปอุ้ย อุ้ยแต่กี่ก้อนเนี่ย อุ้ยรวมไปสิบก้อนเลยได้เราได้มาประมาณหกก้อนนะผู้ชมนะ คือตอนที่ผมลงคลิปบ่อยๆตอนนั้นอะเออแม่งคนคือ อาจจะมีคำหยาบนะเนาะผู้ชมนะเออผมพยายามที่จะไม่พูดคำหยาบเนาะ เพื่อจะทำให้แบบชีวิตดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ย ทำให้คลิปมีคุณภาพมากขึ้นนะอ่า ก็คือสำหรับคนดูที่หายไปไหนไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะผมก็ต้องลงแบบคลิปอย่างเงี้ย เผื่อคนดูจะกลับมา อุ้ยลาวาลาวาโอ้โหลาวาลาวา มาจากไหนเนี่ย โอเคแถวนี้มีลาวาต้องมีเหมืองอ่า รับประกันชัวร์ มีลาวาก็ต้องมีเหมืองเนาะโอเค เชื่อว่าไป pickaxe ผมก็จะพังแล้วนะเนี่ยไปเอา pickaxe ใหม่ก่อน ตอนนี้ก็มืดโอ้โหอะไรนั่นน่ะ อย่าอย่าอย่ามึงอย่าอย่าอย่า จะไฟเหรอฮะ จะไฟเหรอ เอาดิเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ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 เอา เอาเหรอ เอาเหรอ เออชิบหายละ อ๋อเราค่ายตัวธงนี่ผู้ชมเราจะติดสถานะอะไรนะ ก็คือเราไปหมู่บ้านไหนอ่ะมันก็จะแบบมีโจรบุก นะท่านผู้ชมนะ ก็เท่านั้นแหละประมาณนั้นที่ผมรู้เนาะเออ ก็ part สี่ ก็คือ อี พี ที่สี่ผมก็เคยแบบข้ามไปแล้วนะเออผมไปที่หมู่บ้านมันก็มีตัวนี้บุกมาท่านผู้ชมนะ มันเป็น pillager เนาะอ่าเขาเรียกว่า pillager โอเค เดี๋ยวก็มาว่าจะไปหมู่บ้านเนาะมันอยู่นานสถานเนี่ยเก้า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 นาทีโคตรนานเลย เออจะว่าไปผมขอไปขุด เออเหล็กก่อนนะเหล็กอยู่บนนี้ ไหนอะ เหล็กอยู่ไหนอะเหล็กเหล็กเหล็ก เหล็ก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 หายเฮ้ยเหล็กหาย อ๋อเจอแล้วยังไงเจอแล้วเจอแล้ว โอเค เสียงอะไรอ๋อเสียงลาวาเสียงลาวาตกใจหมดนึกว่าเสียงอะไรปะ อืมพวก pillager อยู่ดีก็อยู่ดีก็ spawn อัดหน้าเลยอะ มันแบบเป็นความบังเอิญหรือยังไงไม่รู้นะ โอ้ย vein miner คือมัน vein miner ได้เป็นบางชนิดท่านผู้ชมนะอ่าสำหรับ ก็สำหรับใครไม่รู้เนาะ ก็ผมลงพวก add-on หรือ mod แบบพวกตัดไม้เร็วพวก vein miner แบบขุดเร็วๆอะไรประมาณเนี้ยเออผมลงอย่างนี้เนาะ เพื่อจะทำให้ ผมเล่น Minecraft สะดวกขึ้นจะได้ไม่เสียเวลาเนาะอ่า มันก็ไม่ได้โกงอะไรประมาณนั้นผู้ชมนะ คือมันทำให้แบบ ไม่เสียเวลามากเกินไปไง โอเค อ่ะ ประ ขุดเหมืองต่อ นี่ ขุดแล้วครับ มีลาวาก็ต้องมีทางไปต่อนะหรือเปล่าไม่รู้เอ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเคมันไหลไปทางนู้น โอ้ยลาวาลาวาลาวา สว่างจ้าเลยครับ อ้าวไปกดไปกดนี่ทำไมกดผิดกดผิดกดผิดโปรแกรมอัดมาอยู่ตรงนี้สำหรับท่านผู้ชมไม่เห็นนะแต่ผมเห็นนะ โปรแกรมอัดมันอยู่นี่อ่าแต่ท่านผู้ชมไม่เห็นเนาะ โอเค เฮ้ยไปต่อไปต่อ ความจริงอยู่ด้านหน้าความจริงอยู่ด้านหน้า แต่มีลาวาฮะ โอ้ยลาวาละ โอ้ย double ลาวา น้ำแม่งเลยน้ำแม่งเลย โอเค แน่ๆอีกแล้วอีกแล้ว มันมีอะไรนะไม่รู้เหมือนกันนะ ผมว่าอย่ายุ่งดีกว่าอย่าไปยุ่งดีกว่าโอเคเราขุดทางนี้อ่ะ เพื่อจะเจอเพชรเนาะอ่ะขุดขุดขุด อะไรอ่ะอาจจะมีแบบเสียงแจ้งเตือนหน่อยท่านผู้ชมนะ อาจจะได้ยินหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมแบบรู้สึกได้ยินนะ โอเค ขุดเพชรต่อค้นหาเพชรต่อ โอเคขอคิดแป๊บนะว่าจะบ่นอะไรดี โอเค เอ่ออ้าวพัง ไม่เป็นไรเรามีสำรองนะ ขอคิดแป๊บว่าเราจะบ่นอะไรดีเนาะเออไม่มีอะไรให้บ่นละ อ่า ก็ช่องผมก็ซับๆขึ้นๆลงๆนะ ก็สำหรับคนแบบผมผมอยากให้คนที่กดติดตามผมแบบกดติดตามไปเลยไม่ต้องกดอัน unsub นะ อ่าสำหรับคนที่กดไลค์แล้วไม่ชอบผมเห็นนะไม่ชอบ unlike นะกดแล้วก็ unlike นะ ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ที่ผมไม่ได้ว่าไม่ได้ด่านะแค่แบบกล่าวแค่นั้นแหละ แค่บอกแค่นั้นแหละว่าจะทำไปเพื่ออะไรครับก็คุณไม่ชอบคลิปผมก็ไม่ต้องกด subscribe ครับ คือไม่ต้องกดก็ได้นะ unlike ก็กดไปเลยครับผมก็ไม่ได้ว่าเลยเนาะเออ ก็เลยก็ตามก็เป็นเรื่องธรรมดาของ YouTube อยู่แล้วนะอ่า โอเคคือกฎ YouTube ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันก็จะ เออมันก็จะแบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้อห้ามนี่เยอะมาก เยอะตะเปาะตะแปะมาก คือแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นข้อห้ามอะไรผมก็ไม่ได้อ่านเนาะโอ้ มันเป็นภาษาอังกฤษด้วยแหละ ติดตรงนี้แหละ โอ้ไม่เจอเลยฮะ ไม่เจอเลยฮะ ไม่เจอจริงๆดิ ไม่เอาหน้า ต้องเจอดิเพชรอะเพชรเพชรเพชร เพชรอะ you know demon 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 อะ you know ไม่เห็นมีเลย เริ่มหายากละ ขุดไปประมาณนี้มันก็จะเจอนะไม่ใช่เหรอ หินนี้ได้เป็นกระตักเลยนะ หินนี้ผมได้เป็นกระตักเลยท่านผู้ชมนะเออ โอเคขุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเพชรเจอแร่ที่มันหายาก สำหรับแร่เออในนรกเป็นแร่อะไรวะเออเขาเรียกว่าแร่ แร่แร่แร่ scrap แร่ไม่ใช่แร่ scrap มันเป็นแร่ เออมันเป็นแร่อะไรอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเป็นแร่อะไร อู้ลาวา เป็นแร่นรกอะแร่ใหม่อะเออนั่นแหละมันมันหายากกว่าเพชรอีกนะท่านผู้ชมนะแถมมันยังแข็งกว่าเพชรอีก นั่นแหละที่ผมต้องการเนาะแต่เราต้องทำเกราะเพชรให้ได้ก่อนนะถึงเราจะเอาแร่นั้นได้อะ มันชื่อแร่อะไรนะเออเออเลยคอคอร์ไซอะไรออร์ไซอะไรสักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้ฮะ โอ้ย หินนี่เต็มตัวแล้วมั้งตอนเนี้ย เออเอาเฮ้ยเดี๋ยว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  บอก bedrock เดี๋ยวเดี๋ยวมาได้ไงวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาได้ไงวะ อืมสงสัยน่าจะเป็น bug เฮ้ยสงสัยน่าจะเป็น bug โอเคเดี๋ยวเอาไปเป็นที่ระลึกดีกว่านะคือแม่งน้อยคนมากที่เราจะขุดได้บล็อกบล็อก bedrock นะเออ ไม่น้อยคนอะมัน bug อะ bug อย่างงี้มันไม่ค่อยมีหายากใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปตั้งโชว์ดีกว่า แม่งได้ไงวะ นึกว่าลาวา คือแม่งผมขุดได้ไงผมก็ไปรู้เหมือนกันงงครับงงงง งงแดกอะไรตอนเนี้ย ขุดได้ bedrock เฉย ก็ตกใจนะเอ้ยขุดได้ไงวะ เฮ้ยฐาน อืม โอ้ยเป้ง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 อะไรทีเดียว ตรงนี้ทิ้ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า ปึ๊บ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  อืม โอ้ ไหนจะได้เป็นล็อกหรือเปล่า โอเค <laughs> ได้เป็นล็อกเฉย เฮ้ยเดี๋ยว ได้ไงบ่นี่ฮะ ได้เป็นล็อก ได้ไงเนี่ย โอเคว่ากลับบ้านดีกว่าเนาะ เพชรนี่ได้แค่นี้ก็พอละอ่ะเท่าที่หาได้แล้วนะพอพอพอกลับบ้านเดี๋ยวเรามาขุดใหม่เนาะ โอเค อ่า นี่ก็ไว้ที่เดิมนี่แหละอือฮึ โอเคลงได้แต่จะขึ้นยังไงนี่แหละมาวิธีเดียวบ้านๆเลย เออเออไต่น้ำไปดีกว่ามั้ง เออไต่น้ำไปดีกว่า ความคิดดีอ่า จะได้หรือเปล่านะ อ้านั่นนั่นนั่นอย่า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  เออขึ้นไปขึ้นไปเราต้องควบคุม ระดับน้ำให้ได้โอ้ยไหนๆควบคุมระดับน้ำหาอะไรมันตกเลยเนี่ยเอ้ย อะไรนะอย่าตกครับอย่าตกอย่าตกมันมันไม่เอา ผมทนไม่ได้แล้ว ทนไม่ได้แล้ว ขึ้นต่อขึ้นแม่งเลย สอบตกดีนะ โอเคต่อต่อต่อ ปึ๊บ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  ผมว่าจะทำเป็นสะพานหินข้ามไปข้ามมาแล้วนะแล้วก็ทำเป็นบันไดลงไปอ่ะเออ เสียวชิบหายเลยอ่ะเสียวตกลงไปไม่ใช่เหรอ นี่ อ่ะ ไป go home นะ go home โอเคถึงบ้านแล้ว ก็เมืองมันอยู่ติดนี่เนาะเป็นเป็นควีนหรือควีนไม่รู้ เออสถานีสถานสถานีสสสสถานสถานะนี้ให้เรากินนมเข้าไปแล้วมันจะหายหรือเปล่านะ ไม่เราไม่รู้ฮะโอเค เนี่ย โอ้หายด้วยแฮะโอเคเป็นเรื่องที่ดีงามเลยก็ขี้เกียจขี้เกียจไปขี้เกียจไปบุกหมู่บ้านขี้เกียจไปปกป้องหมู่บ้านนะผู้ชมนะเออ ผมรู้ละกินนมก็หายนะสถานะเนี้ย ดีงามดีงาม อ้าวหวัดดีอ้าวหวัดดีหวัดดีชื่ออะไรวะจำไม่ได้ โอเคถึงบ้านแล้ว โอ้แร่เผาอ่าอูบล็อก คือบล็อกเราไม่ได้มาเยอะมาก ผมจะทำ โอ้ยบล็อก บึ๊บ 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 เก็บไปดีกว่า bedrock เก็บไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปตั้งเป็นอนุสาวรีย์เนาะ ขุดได้ bedrock เฉย โอเค โอเค อ่ะ ส่วนแรกเก็บไว้ในกล่องนี้ เก็บครับเก็บ อ่าแร่เราก็เยอะอยู่นะถ้าเล่นไป ยี่สิบสี่เหรอครับเกาะได้หรือเปล่านะไม่ได้มั้ง ไหนดูดิไหนดูดิเราดูดีๆก่อนว่าเราครับ ชุดเกราะไว้หรือเปล่าไม่ใช่นี่ไง อ่ารองเท้าเพชร โอเคเราต้องดูกล่องไว้นะ เรามีรองเท้าเพชรละเราเหลือขาดแค่ส่วนตัว ตัวหมวกแล้วก็กางเกงโอเคครบละ อ่า เฮ้ยเราต้องทำ อ่ะ ทำดัมมี่ทำหุ่นหุ่นใส่ชุดดีกว่าท่านผู้ชมนะ ไปะ dummy dummy stand เออ stand stand นะ armor stand ไม่ใช่ stand ในโจโท <laughs> stand ในโจโจ้นะไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างนั้น โอเค stand เราจะใช้ slab slab หินที่ เผาแล้วอ่า stand หนึ่งตัว โอเค เอาไว้ไหนดีนะเออ อ่ะนี่ดีกว่า ไป โอเค เอาไว้นี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะไปหาที่ enchant มา หรือเราขอไปศึกษาก่อนว่าจะ enchant อะไรดี อันนี้อันนี้ enchant อะไรไม่รู้โอเคอ่ะหุ่น stand ขอ เพชรเหลือสี่ก้อนเหรอ เพชรเหลือสี่ก้อนก็เก็บไว้สิอ่ะ lapis อืม ขอเก็บของแป๊บท่านผู้ชมนะ โอเคท่านผู้ชมครับก็ประมาณนี้เนาะอ่าสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอดในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสองสอง หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ท่านผู้ชมนะ ก็เอาไว้ต่อใน อี พี หน้าท่านผู้ชมหน้านู้นเลยนะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ โอ้ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้ว ก็ประมาณนั้นท่านผู้ชมนะ โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย see you again next time goodbye รักท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ไปละจุ๊บๆ